สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot วันนี้ก็อยู่กับเคเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้ไพ่ Dancing in the Dark นะคะ ในการอ่านปะอ่าในอ่านเรื่องราวเนาะ เดี๋ยวจะสับไพ่ตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็ เล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะ ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ ถ้าอยากรู้ว่ามันใช่เรื่องของเราไหมเนี่ย เคจะบอกว่ามันจะตรงแบบตรงมากๆ ตรงทุกส่วนแบบที่ไร้คำถามเลยนะคะ แต่ถ้าเอ๊ะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นก็ได้ แต่เรื่องของคนอื่นที่คล้ายกับเรื่องของคุณ ซึ่งคุณก็สามารถฟังแล้วเอาไป adapt เอาไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไง อ๋อ โอเค ก่อนหน้านี้เคยอยู่ในความสัมพันธ์แบบคุยกัน สองสาม คนเหรอคะ หรือว่ามีใครคนนึงมีคู่อยู่แล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้ ถ้ามีคนที่มีแฟนหรือมีคนคุยเยอะจะเป็นฝั่งเขานะ เอ่อ เหมือนตัวเขานะคะ ตัดสินใจเลือก ซึ่งคนที่เขาเลือกคือคุณ แล้วคุณก็แฮปปี้ดีด้วยนะคะ แฮปปี้ดีแบบแฮปปี้เลยนะคะ สองคุณสองคนก็เหมือนกับได้ใช้เวลาร่วมกัน ได้ตัดสินใจ เขาตัดสินใจเลือกแล้วอะค่ะ เคไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง แต่ เขาคุยกับคุณเยอะขึ้น ให้เวลาคุณเยอะขึ้น ทำให้คุณรู้สึกพิเศษมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน แล้วก็สิ่งที่คุณควรรู้คือเขาตัดสินใจเลือกแล้วนะ แล้วเลือกคุณด้วยนะคะ นั่นไง <laughs> เห็นไหม เขาตัดสินใจเลือกคุณด้วย เขาเลือกคุณนะ เดี๋ยวอาจจะได้ของขวัญนะคะ หรือว่าได้ commitment ได้แบบ will you marry me หรือว่า เอ่อ เป็นแฟนกันไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ ตัวคุณจะรู้สึกแบบ อุ๊ย สวยมาก <laughs> รู้สึกสวยมาก รู้สึกแฮปปี้มาก หล่อมาก อะไรเงี้ย เขา เขาขอเป็นแฟนเนาะ แล้วก็ตัวคุณก็จะมีความสุขมากนั่นเองนะคะ เอ่อ เครู้สึกว่า คุณจะ คือคุณน่ะรู้ตัวเองมาสักพักแล้วว่าคุณคู่ควรและ เขาเรียกอะไร you deserve love อะค่ะ คุณคู่ควรที่จะได้รับ commitment ความรักที่ดี ความรักที่ชัดเจน ความซื่อสัตย์จากคนคนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เพราะงั้นวันเนี้ยเมื่อคุณได้มันมาแล้วอะ ขอให้ appreciate ขอให้มีความสุข แล้วก็ขอให้ดูแลรักษาความรู้สึกนี้ไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> เขารักคุณจริงๆนะ ที่เขาเลือกคุณน่ะ แล้วหลังจากเป็นแฟนกัน เขาจะยิ่งคลั่งรักนะคะ เขา เขาดูรักอะ รักแบบอยากดูแล อยากเอาใจใส่นะคะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรเลย แล้วก็นอกจากเขาจะไม่เจ้าชู้แล้วอะ เขายังเหมือนกับ ไม่ คือแบ่งเส้นชัดเจนอะว่า เฮ้ย อันนี้คนรักนะ อันนั้นเพื่อนร่วมงานนะ อันนี้เพื่อนสนิทคนเก่าๆนะ หรือว่าอันนี้เป็นแค่คนรู้จักนะอะไรเงี้ย เขาจะมีเส้นชัดเจน คุณจะเห็นเลยนะคะ ว่าคุณน่ะไว้ใจและเชื่อใจเขาได้นะคะ เนี่ยสำหรับเขาอ่ะคุณคือ The Star นะ คือคนที่สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็คุณดูเก่งในแบบของคุณน่ะ เก่งแล้วก็ฉลาดในในแบบในแบบของคุณ หรือถ้าคุณมีงานของคุณที่เป็นงานประจำหรืองานอะไรที่ทำแล้วมัน unique งานศิลปะ หรืองานแบบ ยูทูบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืองานเพลงงานนิยายวาดภาพใดๆก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นในแบบของคุณแล้วเขาอ่ะหลงรักแล้วก็ชื่นชมในความเป็นคุณมากๆนะคะ มันจะมีหลาย ๆ ครั้งนะที่คุณรู้สึกว่าคุณน้อยใจเขา น้อยใจเพราะอะไรเขารู้สึกแบบนี้แต่เขาไม่พูดเหรอ เออใช่ เป็นคนที่รู้สึกอะไรก็เก็บไว้ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยบอกรักนะคะ ไม่ค่อยชมแบบคำพูดอะน่าจะไม่ได้ฟังอะน่าจะเป็นคนแบบปากหนักอะไรอย่างเงี้ย แต่เขารู้สึกในใจอะเขาชื่นชมคุณตลอดนะ แต่คุณจะน้อยใจรู้สึกว่า สมมุติคุณทำอะไรสำเร็จอย่างหนึ่งอะเขาเขาชื่นชมคุณมากแต่เขาไม่พูดใช่ป่ะ เอออาจจะพูดนิดหน่อย แต่คุณรู้สึกว่าแค่นั้นเองเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีคำพูดอื่น ๆ ที่ทำให้แบบใจวาวบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ให้ดูที่การกระทำนะ เช่นเขาจะพาคุณไปกินข้าวตามใจคุณซื้อของให้สายเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พาคุณไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูที่การกระทำนี่คือความรักของเขานะคะ แล้วตัวคุณอะ คือคุณจะเห็นอนาคตของตัวเองร่วมกันกับคนคนนี้นะ เห็นการเฉลิมฉลอง เห็นการแต่งงาน เห็นว่าคนคนนี้คือว่าที่สามีว่าที่ภรรยาของคุณเลยในอนาคตนะคะ ใช่ เขาเองก็เห็นเช่นเดียวกัน เขารู้สึกว่าการได้เป็นคนคนเดียวกันกับคุณ คือการแต่งงานแล้วรวมกันจากสองเป็นหนึ่งอะค่ะ คือสิ่งที่เขาต้องการ คิดเห็นเหมือนกันนะคะ แต่ตัวคุณรู้สึกว่าถ้าแต่งงานไปแล้วอะหรือเป็นคู่ครองกันแรกๆอะคุณจะยังไม่อยากไม่อยากมีลูกเลย คือหมายหมายหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย แต่ความหมายคือ แต่งแล้วอาจจะอยากอยู่ด้วยกันสองคนก่อนแบบฮันนีมูนอะเออแบบประมาณสักปีสองปีอะไรประมาณนี้ใช้ชีวิตคู่อะค่ะสองคนก่อนแล้วค่อยแบบมีลูกทีหลังอะไรอย่างนี้นะคะ เออเครู้สึกว่าเขาอยากมีเลย เขาเขาอยากมีลูกเลยถ้าแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อืมเขาน่าจะยอมคุณอยู่นะ แต่ถ้าคุณขอเวลาสมมุติคุณขอเวลาสองปีอยู่ด้วยกันก่อนใช่ไหมเขาอาจจะต่อรองอะขอเหลือสัก ปีนึงได้ไหมหกเดือนได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็อาจจะมีการอืมต้องคนละครึ่งทางอะนะคะแล้วแต่ว่าจะยังไงแต่เครู้สึกว่าถ้ามีการ เปิดศึกกันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยจะมีลูกเมื่อไหร่คุณจะชนะ <laughs> คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ เฮ้ย <laughs> ใช่คุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะเพราะคุณมีวิธีพูดนั่นนี่แต่ขอให้รู้ไว้นะว่าคนคนนี้ที่เขายอมเพราะเขารักนะคะจริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนที่ถ้าเขาจะต้องการให้มันเป็นไปตามที่เขาต้องการอะ เออเขาก็ทำได้แต่เครู้สึกว่าเป็นเพราะเขารักคุณมากกว่าเขาก็เลยเหมือนยอม ยอมยอมยอมให้คุณชนะ ยอมตามใจคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ไม่ต้องห่วงเลยนะ คนคนนี้จะไม่มีการนอกใจหักหลังหรือไม่ซื่อสัตย์อะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ คือ energy มาแบบนี้ตั้งแต่แรกเลย แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณน่ะคิดรู้สึกว่า คุณเองก็ให้เกียรติเขาเหมือนกัน เวลาที่มีคนมาชอบมาจีบคุณชวนคุยอะไรเงี้ย คุณก็จะบอกปัดหรือว่าบล็อกหรือว่าตัดไปเลยนะคะ เพราะคุณเองก็ให้เกียรติให้เกียรติแฟนคุณนะเนาะ เนี่ยเขาไม่ค่อยพูด ถ้าคุณหวังว่าวันครบรอบเขาจะจำได้ วันครบรอบแต่งงาน วันครบรอบเป็นแฟนกัน วันครบรอบไปนั่นไปนี่ ถ้าคุณหวัง แล้วก็รอมากเลยว่าเขาจะจำได้ เขาจะเซอร์ไพรส์ทำนั่นทำนี่ เค้กขอบอกเลยว่าเลิกหวัง <laughs> เลิกหวังนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ไม่ทำอะไรแบบนั้นนะ มันไม่ใช่สไตล์เขา เขาเป็นคนที่เหมือนทำทุกวันวันธรรมดาเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นเหมือนวันพิเศษอะคือเขาเขาเน้นความสม่ำเสมอ และเค้กขอแนะนำในฐานะเพื่อนแล้วกันเนาะ ให้คุณ appreciate หรือว่ามีความสุขกับความสม่ำเสมอนี้ คือโอเคแหละ บางคนน่ะเขาก็แฮปปี้กับการได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาแฮปปี้แค่เฉพาะวันวาเลนไทน์แต่วันอื่นๆเขาไม่แฮปปี้เลยล่ะ แฟนเขาไม่ได้ดีเลยล่ะ คิดออกปะ แต่อย่างอาแฟนคุณเงี้ย เขาไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลย แต่เขาทำดีทุกวันสม่ำเสมออ่ะ มันไม่ดีกว่าหรอ เออ คิดดูนะ ลองลองดูนะคะ แต่เฮ้รู้สึกว่าคุณจะรออะรอด้วยความที่แบบ อยากได้ยิน อยากฟัง อยากได้ของขวัญวันเกิด อยากอะไรเงี้ย มันจะมี มันจะมีอารมณ์งุ้งงิ้งเนี่ย มีมีนะคะ เพราะงั้นก็ลองดู อืม ขอดู Tower หน่อย แต่มันเป็น Tower กลับหัว โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณกับเขาจะไม่เลิกกัน เพราะคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ เอ่อ connection เนี้ยก็คือมี ถูกกำหนดมาแล้วว่าให้คู่กันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทะเลาะแรงแค่ไหนก็ยังจะอยู่ด้วยกันไม่เลิกกัน อันนี้ Tower กลับหัวนะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะ คิดให้มากกว่านี้หน่อย หมายความว่าคิดก่อนพูด คิดก่อนทำนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีผ่องใส แล้วก็เป็นคนไม่คิดมาก ไม่คิดมากหมายถึงทุกเรื่องอะคุณไม่คิดมาก สมมติคุณโกรธตอนนี้เดี๋ยวอีกสักแป๊บสิบนาทีผ่านไปคุณก็หายโกรธแล้วคุณก็จะลืมอะไรประมาณเนี้ย แต่ในบางสถานการณ์คุณจำเป็น ที่จะต้องคิดก่อนพูด คิดก่อนทำประมาณนี้นะคะ ว่าเฮ้ยถ้าเราพูดไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยอะไรมันมีผลตอบกลับตามมานะคะ หลายๆครั้งอะ เวลาที่คุณ เขาเรียกอะไร เอ่อ ตัดสินใจทำอะไรที่มัน คุณมั่นใจนะ คุณ คุณตัดสินใจด้วยความมั่นใจ ตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินก็ตาม แต่มันเป็นการตัดสินใจที่ ที่เอาเป็นว่าหลายๆครั้งเวลาคุณ make a decision หรือว่าตัดสินใจ มันทำให้เขากังวล เขาเป็นห่วง <laughs> เขาเขาจะกังวลแล้วเขาก็เป็นห่วงว่า เอออะสมมติสมมติคุณจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำอ่ะคุณลาออก แล้วยังไม่มีแผนเลยว่าจะไปทำอะไรต่อแต่ลาออกขอลาออกไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยเพราะคุณอ่ะทนเพื่อนร่วมงานที่ toxic ไม่ได้เงินเดือนน้อยอะไรว่าไปเนาะ เขาจะกังวลแทนคุณมากว่าอ้าวแล้วหลังจากเนี้ยคุณจะโอเคไหมถ้าคุณเคยทำงานเจอคนทุกวันแล้วต่อมาคุณต้องอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้เจอคนน่ะคุณโอเคหรือเปล่าแล้วอาตังอาจจะใช้ไหนอะไรเงี้ยคือเขาจะคิดกังวลแทนคุณเพราะว่าเขาแคร์แล้วก็เป็นห่วงจริงๆจากใจอะนะคะ เพราะงั้นเวลาที่คนเนี้ยให้คำแนะนำให้คำเตือนให้คำปรึกษาใดๆก็ตามมันมาจากใจแล้วมาจากความหวังดีที่สุดของเขา นะคะแต่เครู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองสูงตั้งแต่ไพ่ The Star แหละก็มันหมายความว่าไอการตัดสินใจเนี้ยเขารู้ว่าเขาห้ามคุณไม่ได้ แต่คุณเองก็ไม่สามารถห้ามเขาแบบไม่ให้เป็นห่วงไม่ให้กังวล แบบไม่ได้เช่นเดียวกันอืมมันมันมันเกิดจากความรักอะค่ะอืม เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเขาจะช่วยเหลือคุณเขาจะไม่ทิ้งคุณแล้วเขาก็จะรักคุณเพราะเนี่ยมันเป็นเหมือน connection soulmate twin flame เลยค่ะที่เหมือนกลับมา union อะ แบบ two soul กลับกลับมาอยู่ด้วยกันอะ stay together again หลังจากที่แยกย้ายกันไปนานมากอาจจะแบบ ชีวิตหนึ่งเลยอย่างเงี้ยแล้วกลับมา อะไรประมาณนี้นะคะมากไปกว่านั้นน่ะ ตัวคุณน่ะ คือไพ่หมดแล้วนะตัวคุณน่ะจะไม่อยาก ยอมรับความช่วยเหลือจากเขา เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากสู้ด้วยตัวเองอยากทำด้วยตัวเองอยากนั่นอยากนี่ด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ยแต่ขอให้รู้ไว้ว่าคนคนเนี้ย เขาเป็นเหมือน backup ของคุณน่ะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเขาจะไม่หายไปไหนคุณหันกลับมาคุณจะเจอเขาตลอดเสมอและจะเป็นแบบนี้ตลอดไปในใน this lifetime หรือว่าในชีวิตนี้ นะคะถ้าจะให้เค confirm เรื่องของลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะฝั่งคุณน่ะน่าจะเป็นกุมมีน กรกฎพฤษภ ตุล ในขณะที่ฝั่งเขาเป็นคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกแล้วก็จะมีเอ่อตอนแรกๆอ่ะ สิงห์ เมถุน ตุลอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ โอเคไพ่หมดแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ